ท่านผู้ชมรู้จักมังกรกันหรือเปล่าครับ แล้วรู้หรือเปล่าว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าเกี่ยวกับมังกรมันเริ่มมาจากที่ไหนกันบ้าง ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของมังกรว่ามันมีจุดเริ่มต้นมาจากที่ไหน แล้วเริ่มเข้ามามีบทบาทในสื่อบันเทิงอย่างภาพยนตร์และเกมตั้งแต่เมื่อไหร่ มังกรเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ปรากฏในวัฒนธรรมทั่วโลก โดยมีลักษณะและความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาค จุดกำเนิดของมังกรมาจากการผสมผสานของเรื่องเล่าทางวัฒนธรรมและจินตนาการของมนุษย์จากยุคโบราณ ในยุโรปมังกรมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายและน่ากลัว โดยมักปรากฏในตำนานของอัศวินที่ต้องต่อสู้กับมังกรเพื่อช่วยเจ้าหญิงหรือปกป้องบ้านเมือง ลักษณะของมังกรในยุโรปมักมีปีกแบบค้างคาว หางยาว มีเกล็ดหนาและพ่นไฟได้ หนึ่งในเรื่องเล่าที่โดดเด่นเกี่ยวกับตำนานของมังกรในยุโรปก็คงจะเป็นเรื่องราวของ Saint George and the Dragon ตำนานเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงที่สุดเกี่ยวกับอัศวินผู้กล้าที่ต่อสู้กับมังกรร้ายเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านและเจ้าหญิงในยุโรปยุคกลาง ตำนานนี้เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อคริสเตียนและตำนานยุโรปที่ส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน นักบุญจอร์จหรือเซนต์จอร์จเป็นนักบุญคริสเตียนที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เกิดในช่วงศตวรรษที่ 3 หรือประมาณคริสตศักราช 275 ถึง 303 ในเขตคัปปาโดเกีย ปัจจุบันคือประเทศตุรกี เขาเป็นทหารในกองทัพโรมันที่มีชื่อเสียงในด้านความกล้าหาญและความศรัทธาในศาสนาคริสต์ ต่อมาเขาถูกประหารชีวิตในยุคของจักรพรรดิโอคลีเซียน เนื่องจากเขาไม่ยอมปฏิเสธศรัทธาในพระเจ้า และได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญในภายหลัง ตำนานของ Saint George and the Dragon เริ่มเป็นที่รู้จักในยุโรปตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 ถึงศตวรรษที่ 12 โดยปรากฏในวรรณกรรมเรื่อง Legenda Aurea หรือ Golden Legend ซึ่งเขียนโดยจาโคบัส เดวราจินในศตวรรษที่ 13 เรื่องราวคร่าวๆมีอยู่ว่าณเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าไซเลน ซึ่งอยู่ในลิเบีย หรือบางแหล่งระบุว่าอยู่ในตะวันออกกลาง ที่นั่นมีมังกรร้ายอาศัยอยู่ใกล้บ่อน้ำของเมือง มังกรต้องการให้ชาวบ้านส่งอาหารให้มันเป็นประจำ และเมื่ออาหารหมด มันก็เริ่มเรียกร้องให้ชาวบ้านส่งมนุษย์ไปเป็นเครื่องสังเวยเพื่อแลกกับน้ำ ชาวเมืองจึงตัดสินใจจับสลากเพื่อเลือกคนไปเป็นเหยื่อ ในที่สุดเจ้าหญิงของเมืองก็ถูกจับสลากให้เป็นเหยื่อสังเวย ในขณะที่เจ้าหญิงถูกนำตัวไปยังมังกร นักบุญจอร์จก็ได้ขี่ม้าผ่านมาพอดี แต่เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด เขาจึงตัดสินใจว่าจะช่วยเธอ นักบุญจอร์จได้เผชิญหน้ากับมังกรที่บ่อน้ำด้วยความกล้าหาญและศรัทธาในพระเจ้า เขาใช้หอกของเขาแทงจนมังกรบาดเจ็บสาหัส จากนั้นเขาใช้ดาบตัดหัวมังกรจนสิ้นชีวิต หลังจากมังกรตาย ชาวเมืองซึ่งเป็นคนนอกศาสนาก็หันมานับถือศาสนาคริสต์เพราะเชื่อว่าพระเจ้าได้ช่วยเหลือพวกเขาผ่านนักบุญจอร์จ นอกจากเรื่องราวของ Saint George and the Dragon ยังมีตำนานเกี่ยวกับมังกรอีกหลายตำนาน อย่างตำนานนอร์สมีมังกรที่ชื่อว่าฟาฟเนีย ซึ่งเป็นเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับมังกรของชาวสแกนดิเนเวีย มังกรในตำนานนี้มักถูกมองว่าเป็นผู้พิทักษ์สมบัติ หรือทรัพย์สมบัติที่ถูกสาปและตำนานเคลติก มังกรเคลติกเป็นสัญลักษณ์ของพลังและเวทมนต์ มักถูกใช้เป็นตราประจำตระกูลหรือธงรบ เช่นมังกรแดงในธงชาติของเวลส์ นอกจากในยุโรปแล้ว มังกรก็ยังปรากฏตัวในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก เช่น ที่จีน มังกรเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี พลัง และภูมิปัญญา ลักษณะของมังกรจีนมักมีลำตัวยาวคล้ายงู ไม่มีปีก แต่สามารถบินได้ และเชื่อว่ามีอำนาจควบคุมฝน น้ำและสภาพอากาศ ตำนานจีนเล่าว่ามังกรเป็นผู้สร้างแม่น้ำและภูมิประเทศบางแห่งของโลก มังกรจีนยังเกี่ยวข้องกับความเชื่อศักดิ์สิทธิ์ในฐานะผู้พิทักษ์ของจักรพรรดิและราชวงศ์ที่ญี่ปุ่น มังกรมีลักษณะคล้ายกับมังกรจีน แต่มีการออกแบบที่เรียบง่ายกว่า มังกรในญี่ปุ่น เป็นตัวแทนของน้ำและทะเล มีบทบาทในตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้าและผู้พิทักษ์หมู่บ้านชายฝั่ง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสิ่งที่คล้ายกับมังกรในวัฒนธรรมไทย ที่เรียกว่าพญานาค มีรูปร่างคล้ายงูยักษ์ มีความเกี่ยวข้องกับน้ำความอุดมสมบูรณ์และพลังศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำหรือบาดาล มีบทบาทสำคัญในตำนานพุทธศาสนา ในตะวันออกกลาง มังกรมักปรากฏในเรื่องราวของเมโสโปเตเมีย เช่น เทพเจ้ามาดุก ต่อสู้กับมังกรน้ำที่ชื่อว่าเทียแมตซึ่งเป็นตัวแทนของความสับสนวุ่นวาย มังกรในภูมิภาคนี้มีบทบาทในฐานะตัวแทนของความชั่วร้ายหรือสิ่งที่ต้องกำจัด แล้วมังกรเข้ามามีบทบาทในสื่อบันเทิงอย่างภาพยนตร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ มังกรมีบทบาทโดดเด่นในภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคแรกๆของการสร้างภาพยนตร์ โดยมังกรมักถูกนำเสนอในฐานะสัตว์วิเศษและผู้พิทักษ์ทรัพย์สมบัติ หรือเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายและอุปสรรคที่ต้องเอาชนะ ยุคแรกของมังกรในภาพยนตร์เริ่มต้นตั้งแต่ยุคเงียบ ในยุคนี้มังกรปรากฏตัวในภาพยนตร์โดยใช้เทคนิคพิเศษแบบง่ายๆ เช่น หุ่นกระบอกหรือภาพวาดบนฟิล์ม ในปี 1901 มีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Magic Sauce ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เงียบแนวแฟนตาซีจากฝรั่งเศส ที่อาจจะมีอิทธิพลต่อภาพลักษณ์ของมังกรในยุโรป ในปี 1924 มีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Die Nibelungen เป็นภาพยนตร์เยอรมันที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรในตำนานนอร์ส ในเรื่องมีมังกรที่ชื่อว่าฟาฟเนีย ซึ่งถูกสร้างโดยหุ่นกระบอกขนาดใหญ่ ต่อมาในช่วงปี 1930 ถึง 1950 ก็เข้าสู่ยุคทองของฮอลลีวูด มังกรเริ่มถูกสร้างขึ้นด้วยเทคนิคพิเศษที่ซับซ้อน เช่น การใช้โมเดลหรือภาพวาดบนฉาก ในปี 1958 มีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Seven Voyages of Sinbad เป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผจญภัยที่ใช้เทคนิค stop motion ในการสร้างมังกร และในช่วงปี 1960 ถึง 1990 ก็เข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงของภาพยนตร์แนวแฟนตาซี มังกรเริ่มมีบทบาทในเรื่องเล่าที่มีความลึกซึ้งมากขึ้น เช่น ผู้พิทักษ์หรือบทบาทในฐานะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ในปี 1979 มีภาพยนตร์แอนิเมชันที่ชื่อว่า The Flight of Dragon แอนิเมชันเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของมังกรในโลกแฟนตาซี ในช่วงปี 1980 ถึง 1990 มังกรก็เริ่มถูกนำเสนอในภาพยนตร์ที่ใช้เทคนิคพิเศษระดับสูง และการเล่าเรื่องราวที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น Dragon Slayer ในปี 1981 เป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการยกย่องในด้านการออกแบบมังกรโดยใช้เทคนิค stop motion ในปี 1984 มีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Never Ending Story มังกรในเรื่องนี้มีชื่อว่า Falkor เป็นมังกรที่มีลักษณะเป็นมิตร แตกต่างจากภาพลักษณ์ของมังกรที่มีความน่ากลัว ในปี 1996 มีภาพยนตร์ที่ชื่อว่า Dragon Heart ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมังกรโดยใช้ CGI ในยุคแรกๆ มังกรในเรื่องนี้มีชื่อว่าดราโกซึ่งเป็นมังกรที่สามารถพูดได้และมีบุคลิกที่เป็นมิตร และตั้งแต่ยุค 2000 จนถึงปัจจุบัน เป็นยุคใหม่ของภาพยนตร์แนวแฟนตาซี ซึ่งมีการใช้เทคนิค CGI ทำให้มังกรในภาพยนตร์มีความสมจริงและน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น และมีภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงมากมายหลายเรื่อง ที่นำมังกรไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว เช่น The Lord of the Ring The Two Towers ในปี 2002 Reign of Fire ในปี 2002 Harry Potter and the Goblet of Fire The Hobbit The Desolation of Smaug ในปี 2013 Game of Thrones ในปี 2011 ถึง 2019 นอกจากสื่อบันเทิงอย่างภาพยนตร์แล้ว มังกรยังปรากฏตัวในเกมตั้งแต่ยุคแรกๆ เช่นกัน ในปี 1979 มีเกมที่ชื่อว่า Adventure มังกรในเกมนี้เป็นศัตรูที่ผู้เล่นต้องหลบหลีก หรือเอาชนะให้ได้ในขณะที่สำรวจเขาวงกตเพื่อค้นหาถ้วยทองคำ Adventure เป็นหนึ่งในเกมแรก ๆ ที่ใช้มังกรในรูปแบบศัตรู และมีกราฟิกเรียบง่าย แต่มังกรในเกมนี้มีความโดดเด่นในยุคนั้น Dragon Lair ในปี 1983 ในเกมนี้ ผู้เล่นต้องเข้าไปช่วยเจ้าหญิงที่ถูกจับตัวโดยมังกรที่ชื่อว่าซินเจส Dragon Lair เป็นเกมแนว interactive ภาพเคลื่อนไหวที่ล้ำหน้ามากในยุคนั้น และมังกรในเกมนี้ก็มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่อง Dungeons and Dragons ในช่วงปี 1980 เกมนี้เป็นเกมกระดานในรูปแบบ RPG ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นเกมคอมพิวเตอร์ภายหลัง เช่น Pool of Radiance ในปี 1988 และ Hero of the Lance ในปีเดียวกัน มังกรในเกมเหล่านี้มีหลายประเภท และถูกใช้เป็นศัตรูที่ทรงพลัง รวมถึงเป็นตัวละครที่สามารถมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่อง ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน ก็ยังมีเกมใหม่ๆที่มีมังกรเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่อง ออกวางจำหน่ายอยู่เสมอจนแทบนับไม่ถ้วน และนี่ก็คือเรื่องราวจุดเริ่มต้นของมังกร และการเข้ามามีบทบาทในสื่อบันเทิงอย่างเกมและภาพยนตร์ในยุคแรกๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ